สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานเล้าไก่บันเทิงศิลป์ย่ำเว้นมาหาเห็ดค่ะพี่น้อง
เจอแล้วค่ะ
ปอมแปมได้ไป
ได้แล้วดอกหนึง
ใส่
นี่เห็ดเพิง
นี่ดิ
เห็ดเพิงค่ะ
อืม
เห็ดเพิงมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปเบิง
พ่อเก็บ
ทั้ง
ไม่เนื้อไปเพิ่นพ่อไปต้มอ่ะ
หมอลำไส้ค่ะพี่น้องหมอลำ
โอ้โหหัวหมู
เอาไหมเอาไหม
ไส้
เห็ดเห็ดหัวหมูครับเห็ดหัวหมู
บ่แมน
มาแม่นนี่แม่หัวหมูหัวหมู
เอาแล้วไม่ฟิล์มมันเป็นเห็ดกินไหนบ้างนั่น
โอ้ยบอกไรนะพี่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 
แมนกินได้ โอ้นี่นี่นี่โอ้
ว้าว
หัวหมูใหญ่เลยอ่ะ
ไม่กล้าจับไม่กล้าจับ
ปอมแปมมาแม่
ไม่กล้าจับ
มาเอาเห็ดอันนี้
หัวหมูไงเสียง
เห็ดหัวหมู
บ่ได้เด้บ่ได้เด้ต้องคิดคอนเทนต์ก่อน
นี่แหละ ต้องต้องมาเอาก่อน
พี่พี่พี่
ว้าย
อะไร
หัวหมูหัวบักใหญ่เลยผุด
โอ้นั่นนี่นั่นนี่
พี่พี่มาเอาหน่อยก่อน
โอ้หัวหมูแบบหลายอัน
เนี่ยเอ้ย
พี่น้องมันกินได้บ่ล่ะพัดแต่เจเอาสิเอา
เริ่มถิ่มเสียมแล้ว
ไอ้ไฟไม่หัวไอ้ไฟไม่ไอ้ไฟไม่หัวแค่
โอ้ น้องฟิล์ม อัน เฮ็ดน้ำน้องฟิล์มกินได้ปะค่ะพี่น้อง
กินได้
เขาเกลียกินอยู่ดิ
แต่เขากินน่ะเด็แกงมันเด็
แต่เขาอันเขากินเลย
โอ้โห
โอ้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 นี่เด้
แมนอยู่บ่
แมนโอ้ยนอนนี่เด้
น่ารักจัง
แมนอยู่บ่
แม่นแม่นอันเดียวกันดิ
เพิ่นคือเก็บถิ่มมาคนมาก่อน
นี่
บ่แมนดอก
บ่แม่นดิมันกินบ่ได้ดินี่
กินบ่ได้ดอกเนี่ยมันส่ง
มัน มันอยู่ไหนบ่ครับ
ขามันแน่นกว่านี้แหม
แม่น
ดังหมูบ่
เอ้า
มั่ว
อ้ายเจ้าไทยส่งไปอั่นถามมันแม่แน่ว่ามันกินได้บ่โอ้นี่ฟอสฟอสมาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่ไงเห็ดพึ่งอ่ะ
เออ นี่ไง นี่ไง
ยังไง
โอ้ยบ่แมน
แมน
บ่แมนเออ อันนี้แมนอันนี้แมน
แมน
อันนี้แมน แต่ว่าอันนั้นบ่แมน
อ๋อ อันนี้ อันนี้บ่
เออ อันนี้บ่แมนหรือว่าแมนวะ
พอแป๊บมองเห็ดดังหมูนี่นี่
อันนี้แม่น อันนี้แม่น
แมน
อันนี้นะแม่น
อุ้ยอุ้ยนี่ดิเขาเหยียบมันน่ะ โอ้ยบ่แมน
บ่แมนโอ้ย
เอาใส่
นั่นนั่นเห็ดดังหมูน่ะ
เฮียได้หลายแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวตัวนี่บ่เอาหัวเทียมสู่
กินหมดเดียว
ทีมเทียมพอแล้วบัด
ไปละว่าเห็น
ได้
ตัวเงือดไหลายเด้
จะได้น้ำมูไปพี่
ไอ้ายนี่แหละเป็นผู้ซี่เป้านั่น
อืม
บอกถามพี่น้องเบิ่งว่ากินจังไหน
ก็กินมันบ่ว่าสดกินที่ยังขอละซ่องนี่แหม
แต่ว่าเขาเจอว่ามันกินได้อยู่ในติ๊กต็อกอะ
งานเห็นเขาจะกินหลายอยู่
ที่มันกินบ่ได้หรือเปล่าเห็นอันนี้
ซุ่มซุ่มไทยทิกตอกไทยอันคลิปเดียวล่ะเท่าเดียวนี่แหละเพราะท่านเห็นไทยจักเทื่ออยู่
ไม่ได้
ไอ้จำบ่
บ่ได้มันกินบ่ได้
แบบมันแบบมันกินได้บ่นี่
กินบ่ได้เฮ็ดซุปนี่เฮ็ดขี้เกียจเดียนเฮ็ดหยัง
นี่มาดูนี่มาดูนี่เห็ดกินได้
อ้ายไทยส่งให้เราเบิ่งกันน่ะมันกินได้บ่นั่น
นี่ อันนี้จะถือกนี่เห็นบ่
จะพูด
พี่
ตัวนี้
เบิ่งข้างใต้มัน
น้ำบ่ฟิล์มแหม
น่าจะใช่อยู่
บ่ได้
งานเฮ็ดหัวหยา
โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้
ฮะ
พี่หลายนะพี่อยุตีนท่าพี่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 นี่นี่นี่
โอ้
เอานี่ได้เกือบเหยียบ
บ่แม่นมันแม่นบ่
บ่แม่น เฮ็ดไตเบีย
อันนั้นแม่นด้วยนะอันเฮ็ด
นี่แหม มาเอาอันนี้แหม
อันนี้แมน
เฮ็ดน้ำหมาก
นี่เหรอ
อันนี้แมน
บ่แม่นเฮ็ดน้ำหมากเฮ็ด
บ่เฮ็ดเฮ็ด แล้วผม
บ่แมน
เฮ็ดผมเฮ็ดผม
เฮ็ดขม
เออเฮ็ดเพิงอุ้ยมันต้องมีเพื่อนนะนี่
ลูกค้าผม เพื่อน
มันไม่ออกดอกเดียวแน่นอน
อ้ายแหม่มาทายอันนี้ให้ก่อนนี่แล้วไอ้พี่เหมือนมันกินได้บ่
พี่บอก
อืมอืม
มาดีกัน
พี่น้องคะได้เฮ็ดดังหมูบักหลายเลยค่ะ พวกหนูกับเบิ่งได้ติ๊กกะตอกมาอีกรอบหนึงคือกันค่ะ
บ่บ่หลอดซะเนาะ
บ่ได้ดอกนอนนี่เนาะเฮ็ดอิหยังวะ บ่ได้ดอกเบิ่งจาก
คือเราได้เต็มตาแล้วเขายังสงใจอยู่แบบนี้คือเห็น
ไม่ได้เฮ็ดดังเดิม
ทำละ
เอามีครูต่อสู้เลยเด้คือเร่งเครื่องมาซั่น
เฮ้ยสูงห้องก็ได้
เดี๋ยวเข้าไป
เอาหาบอกเก่งเขาเอาใส่เตมุนเล็กเลยตัว
มาหาคนดิ มาหาคนได้อยู่ดอกสองสามดอก
นี่คือเบียร์นะเบียร์
เบียร์มันบ่เบียร์มันบ่นี่เด้มันเบียร์มันบ่
เบียร์ เบียร์โอ้ มันอยู่จงแจ้งขนาดนั้นเพิ่นบ่เอาก็แสดงว่านักอยู่ดอก
มันสิเกิดเลยถ้าอย่าไปคิดไม่แง่ร้ายปานนั้นเข้าไปเก่งอยู่
โอ้ นี่นี่ป๋อมแป๋มแบบหลาย
โอ้โห
มีแต่ดอกยังไง
ตาดีใช่ไหม
นี่
โอ้โหย
เห็นว่านั่นนั่นดอกหนึ่ง
ป๊าด
เอาไปมาเอาเมีย
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดขมเฮ็ดขมแม่นนี่จะดอกยังไงเนาะ
บ่
นี่ค่ะพี่น้องเฮ็ดผม
ไหน
เออเออเออน่ะน้ำนี่ไงนี่
โอ้
คนริน
ดอกหนึ่ง
พี่น้อง หาเห็ดกะโอ้โห มันต้องมีเพี้ยนมันนะนี่
นี่ ได้แล้ว
สุดยอดค่ะพี่น้องค่ะฝนก็เริ่มตกค่ะ
ได้บรรยากาศมาก
ได้บรรยากาศมา
ได้ feel เลยอะ
เออเออ
เราต้องเขี่ยดูนะคะ มัน ถ้ามันมีจีเห็ด เห็ดไตเบียกับเห็ดขมก็เกิดใกล้กันนะคะ
นี่งงบัดนี้
ไป
ได้เลย
ไปใส่กันนะผลประกอบการมันได้เยอะมาก
ค่ะบวกเห็ดหูหนูเดี๋ยวก่อนเห็ดดังหมูไปน้ำค่ะพี่น้องค่ะ
พอได้จักดอกไป
บ่
โอ้ย
บ่เห็นเลย นี่นี่หาดังหมู
นั่นเอาบ่นั่น
เอามาใส่หมูมันเนี่ยไปถ้ากินได้อีพ่อแม่กิน
มันหน่อยไหม
เอาก็เอาหลุด
มันหัวหน่อย
มันเอาจังไหนวะโอ้มันก็เป็นเหลียวๆสิเนาะ
ก็แม่นเป็นอะไรของฉันอันนี้พอแต่เฮ็ดพี่เบื่อเว้ย
โอ้ยมันมีคนกินอยู่ติ
ลงสิ หัวหมูวะ
นี่พี่น้อง
ดังหมูนี่นะ กินแล้วเนาะ แต่มันมันอันนี้แล้วนี่มันมัน
มันเถาแล้ว
อืมมันต้องตึงกว่านี้ใหญ่กว่านี้
อยู่ในดงนี่ว่าแม่นสีผู้นางบักหลายนึงเฮ็ดดังหมูน่ะ
ไป
อยู่ในดง
ไปยอดดีว่าเฮ็ดดังแบบบ่มีติพุ่นน่ะพี่น้อง
ยังพ่นกับมันเนี่ย
มันเพิ่นมาหาแล้วก่อนเฮาแม่นบ่
นี่เด้ป้าตัวเฮ็ดดอกหมูมีแต่ดอกใหญ่ๆให้เบิ่ง
ใส่
โอ้
เออมันเผาดอกใหญ่หนึ่
นี่เห็ดขมก็มี
เออ
นี่ป่านี้แหละพี่นิวพี่พี่ฟอส
ทำไมตาดีจัง
จริงๆนะ
ใส่
นี่
คิดจะใช่เหรอวะคือว่าหันใดจักดอกอยู่
อ๋อ
เราต้อง
มันมันสีคือกันกับใบใหม่เนาะ
เนาะ
แม่นเราต้องนี่เห็ดดังหมูมีทั้งดอกหน่อยแบบนี้เอาไปป่ะ
พอแล้วล่ะนิดลังหู
ถ้ามันบ่แก่ก็เอา
อ่าเดสองไอ้น้องทั้งหลายเงียบแห้งพี่น้องบ่มีเสียงเอ้าเสียงอ้าวเลย
เขาเรียกว่าอักเอาอักเอา
อักอัก
คือบ่เห็นเอามาใส่ถุงจักเที่ยเนาะ
ทีนี้ดอกหนึ่งฮักขิมมาหันจักแมนมาบุ
กว่าจะเปรี้ยวให้โย
เยี่ยมนี่เห็นอย่างเนี้ยน่าฮักขิมมัน
นี่เลยนะ
โอ้
เว้ยภาษาสำนันก็อยากอ้างเพิ่นเนาะที่เต็มตาย
ใส่ใส่
ปานเฮ็ดบ่น่ะ
บ่นะ
นะ
เย้
ฮะ
ได้แล้ว
อู้ใส่ใส่
เนี่ย
เอ๊ะขายฝันขายฝันหรือเปล่าน่ะ
ไม่ได้ขายฝันได้แล้วดอกหนึง
ฟอนฟอนนี่เป็นแผนกขายฝันตลอดเลยเด้
ได้แล้วครับหนึ่งดอก
คุณน่ะ
นี
เอ่ อ ได้ของจริง
เอิ้นว่าเห็ดหยังวะ
เฮ็ดเฮ็ดขม
เห็ดบ่แม่นตัวนี้เห็ดขาวมันบ่ขม
อืม
แต่ว่าตัวเห็ดอันขมมันสิเป็นสีดำๆเออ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 
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง
ตอนสรุปยอดนะคะ
ตอนสรุปยอด
ทำไมน้องออกอะว่าเป็นหนึ่งดอกวะทำไมน้องไม่ออกเป็นพวง
เป็นบรรยากาศค่ะ
เนาะน้องเขาบอกเป็นมูลว่ะ
เออ